สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อมาร์เก็ตครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้มานำเสนอกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ดีเซลนะครับนะ ก็ตัวนี้เลยครับเผื่อจะถูกใจนะลองดูครับคันนี้เป็น Toyota Hiace ครับเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ จี แอล ดีเซลนะครับเป็นตัวหลังคาสูงครับ รถก็เป็นปี สองพันสี่ นะครับคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับสวยเดิมครับเกียร์ดีนะก็ภายในยังสะอาดครับเครื่องดีเซลนี่ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับใครที่อยากจะได้เอาไปใช้งานออกทริปท่องเที่ยวหรือว่าใช้ในครอบครัวครับ ก็สภาพค่อนข้างจะสวยนะอันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น กว่าโลนะครับนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับรถพร้อมลุยงานได้นะครับนะใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับสนใจติดต่อไปได้เลยนะครับ อ่าลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับจะมีเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ารถคันนี้รู้สึกว่าจะไปดูได้แถวสมุทรปราการนะครับอยู่แถวเทพารักษ์นะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปครับ แนะนำให้เข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ เจ้านี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นคล้ายๆแบบเต็นท์รถนะครับนะ ก็ น่าจะมีรถให้เลือกอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ผมไม่ได้ ส่วนแบ่งอะไรนะครับก็เจอรถ ตู้สวยๆก็มาชี้เป้ากันนะครับเพราะว่าสมาชิกถามหากันเข้ามาครับเกี่ยวกับรถตู้ดีเซลนะ ก็มาแนะนำกันครับราคาก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับราคาประมาณ สองแสน นะถ้าซื้อสดนะ เพราะว่ามัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ผ่อนได้สามสิบหกงวดนะครับ งวดละ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้เขาลงไว้เช่นนี้นะครับออกรถใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ เจ้านี้ก็ผ่อนได้นะครับ คงจะเป็นคล้ายๆแบบเต็นท์รถนะครับนะ อันนี้เราเจอก็มาชี้เป้ากันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการให้ผมหารถรุ่นไหนมาลงครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมเจอผมก็ก็จะมาชี้เป้าให้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ